อ้าวหัวอีหยอ
ครับ
เจ้าก็เป็นพืชตระกูลบุกนะจ๊ะ
เป็นตระกูลบุกชนิดหนึ่ง
อืมใช่ใช่เป็นตระกูลบุกชนิดหนึ่ง
ครับ
สรรพคุณของหัวหัวอีหยอลดน้ำหนักได้นะคะ ตัวนี้อืม
อืม ก็คือคล้ายๆบุกมันเนาะ
มัน ใช่ค่ะเป็นเป็นตระกูลเดียวกัน
อืม
อืมอันนี้คือวิธีนี้คือวิธีที่เราพร้อมที่จะเอาไปยำแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ
อันนี้ อ๋อ
อันนี้นะคะอืม
เอาไปยำ
เราจะยำแล้วรับประทานได้เลย
อืม
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายที่เราทำก่อนที่เราจะทำตรงเนี้ย
อืม
คือหัวอ่ะมันจะเป็นเป็นลูกมาใช่ไหมคะเราปอกเปลือกเสร็จ ปอกเปลือกเสร็จแล้วเราเอามาซอยซอยเป็นหั่นหั่นหั่นนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาต้ม ในวิธีการต้มเนี่ยเราใช้น้ำด่างน้ำ ภาษาเหนือคือบอกขี้เถ้าน้ำขี้เถ้าอ่ะ
อืม
ใช้วิธีการต้มโดยกันเอาน้ำที่มันไหลลงมาจากขี้เถ้าอ่ะใช้เวลาหนึ่งคืนในการต้มในการกลั่นออกมา เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปต้ม
อืม
ต้มน้ำ
อืม
ต้มใช้เวลาหม้อหนึ่งใช้เวลาสามชั่วโมง ค่ะ สามชั่วโมงเสร็จมันก็จะกลายเป็นลักษณะนี้
อืม
อันนี้คือขั้นตอนนี้คือต้มแล้วนะคะ เนี่ย
อ๋อนี่คือต้มเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ต้มเสร็จแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็มาทำเนี่ย คือวิธีการเอ่อมาล้างให้สะอาด
เอามาล้าง เป็นรายได้ในช่วงหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
อ่ารายได้ในชุมชนเนี่ยค่ะเนี่ยจ้างช่วยกันในหมู่บ้านในในหมู่บ้านได้รายได้ร่วมกันอืม
อืม
จ้างทุกคนมาช่วยกันทำอะไรเงี้ยค่ะ
ในระยะ
ใครว่างก็มาทำ
ในระยะประมาณหนึ่งเดือนที่มันออก
ใช่ค่ะหนึ่งเดือนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราต้องต้องทำของมันแต่ช่วงเนี้ยคือหัวมันจะเยอะหัวบุกมันจะเยอะ
อืม อืม
เราก็ต้องสต็อกไว้เพื่อให้ทำได้ทั้งปี
อื
อืมค่ะ
ม
ในเวลาการออกของมันอ่ะหนึ่งคือหนึ่งต้นเนี่ยนะคะใช้เวลาสองปีในการเอามาทำนะคะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าปลูกออกมาแล้วมันได้เลยไม่ใช่ ต้นหนึ่งเนี่ยคือแรกมันจะออกเป็นใบก่อนนะคะออกเป็นใบแล้วเสร็จหลังจากนั้นปีที่สองมันจะออกเป็นดอก
อืม
หลังจากดอกมันจะมีหัว เราก็ต้องขุดเอาเนี่ยระยะเวลาสองปี
อื
อืมมันเป็นพืชพืชที่
ม
อ๋อทานแล้วทุกคนชอบ ชอบมากค่ะ
อืม